ค่ะ กลับมาสู่รายการกันต่อนะคะ ดิฉันก็ดำเนินรายการจนจะเกือบช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ท่านศาสตราจารย์ท่านต่อไปนะคะ ก็คือท่านศาสตราจารย์ทิพย์สุดาดำนาดีนะคะ ท่านเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของปรัชญาสร้างสรรค์สังคมใหม่ขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะท่านศาสตราจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สร้างสรรค์สังคมใหม่เนี่ยฟังดูชื่อแล้วอาจจะ บางคนนะคะอาจจะไม่คิดว่าเป็นปรัชญา แต่สร้างสรรค์สังคมใหม่ในที่นี้เนี่ยก็คือปรัชญาทางการศึกษาอีกปรัชญาหนึ่ง
อืม
แล้วมีลักษณะหรือว่าแนวคิดอย่างไรบ้างคะท่านศาสตราจารย์
ไม่คือสร้างสรรค์สังคมใหม่นี่เป็นแค่อีกชื่อหนึ่งเองนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกได้ว่าปฏิรูปนิยมอะไรอย่างนี้นะคะค่ะ
อ๋อค่ะ
เรียกได้หลายชื่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องมาทราบสาเหตุของการเกิดปรัชญานี้ขึ้นมานะคะ
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งสาเหตุก็คือเกิดจากประเทศสหรัฐอเมริกานี่นะคะเกิดสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนว่างงานอะไรอย่างนี้นะคะค่ะจึงมีผู้ที่บุกเบิกปรัชญานี้นะคะก็คือดิวอี้นั่นเองนะคะจอห์นดิวอี้เป็นผู้บุกเบิกปรัชญานี้ขึ้นมานะคะ
อ๋อ ค่ะก็เป็น จอห์นดิวอี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องของปรัชญาทางการศึกษาอีกท่านหนึ่งอะนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อจอห์นดิวอี้เป็นผู้บุกเบิกแล้วนะคะก็ยังมีผู้ที่
อื
วางรากฐานนะคะผู้ที่วางรากฐานและแต่งตั้งทฤษฎี
ม
ปฏิรูปนิยมนี้ขึ้นมานะคะก็คือบราเมลนะคะ
บราเมล
ค่ะ ค่ะสำหรับหลักการสำคัญของปรัชญาปฏิรูปนิยมนี้นะคะก็คือจะมีการจัดการศึกษาเพื่อปฏิรูปสังคมนะคะชื่อก็ได้บอกอยู่แล้วนะคะค่ะก็นักศึกษาหรือนักเรียนก็จะ ประเภทที่ลงมือปฏิบัตินะคะการศึกษาจะเปลี่ยนจิตใจมนุษย์ เพื่อเป็นผู้ที่ชอบสร้างมากกว่าผู้ที่ชอบทำลายนะคะค่ะให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักสร้างสรรค์สังคมใหม่ ทำสังคมให้เจริญก้าวหน้าอะไรอย่างนี้นะคะเหมาะสมกับค่านิยมและวัฒนธรรมของ ประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะก็หมายถึงว่าปรัชญานี้เนี่ย
ค่ะ
จะเน้นในเรื่องของการปฏิรูปในเรื่องของ การสร้างสรรค์สังคมในแนวใหม่ๆเพื่อที่จะให้เกิดความเหมาะสมอย่างเช่นที่ศาสตราจารย์กล่าวมาเมื่อกี้ว่าสหรัฐเนี่ยเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะแล้วในความคิดเนี่ยมันก็ต้องย่อมเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็เกิดปรัชญาใหม่ที่เรียกว่าปรัชญาสร้างสรรค์สังคมใหม่เนี่ยเพื่อที่จะมาคล้ายๆกับพัฒนาที่จะให้สอดคล้องกับ
ใช่ค่ะ พัฒนา อืม
สภาพของ
สภาพสังคมในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ค่ะและก็เป็น จะพัฒนาไปให้เป็นสังคมที่มีความเป็นประชาธิปไตยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยจะมีหน้าที่ผลิตเด็กเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมประชาธิปไตย ครูก็จะมีหน้าที่สอนในกระบวนการเกี่ยวกับประชาธิปไตยคือให้เด็กรู้ลึกไปเลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะเป็นประเทศแรกที่เริ่มใช้ระบบประชาธิปไตยด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะสำหรับมรรคและผลนะคะของการศึกษานะคะเป็นรูปแบบใหม่แก้ไขวิกฤตการณ์ทางวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็โรงเรียนนักเรียนและการศึกษาเนี่ยจะเป็นไปตาม พลังสังคมและวัฒนธรรมจะคือจะเน้นเลยก็คือเน้นสังคมใหม่อะค่ะคือให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตลอดแล้วก็สภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองการปกครองก็ย่อมเปลี่ยน
ค่ะ ใช่ ค่ะ คือให้เด็กเนี่ยคิดที่จะพัฒนาอะไรอย่างนี้นะคะไปในทางที่ดี
อ่าใช่ อ่าค่ะ
ค่ะสำหรับเนื้อหาวิชาและประสบการณ์ที่บรรจุลงในหลักสูตรนะคะที่เน้นหลักๆเลยก็คือเน้นในรายวิชาสังคมศึกษานะคะเป็นหลักสูตรที่แบบแกนกลางเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า อ่าค่ะ
ค่ะจะเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยสำรวจความสนใจของตนเอง แสดงความคิดเห็นกล้าที่จะกล้าคิดกล้าตัดสินใจแสดงความคิดเห็นในด้านปัญหาของสังคม ค่ะสำหรับตารางเรียนนะคะก็จะมีความยืดหยุ่น จะมีคาบช่วงสั้นและช่วงยาวคาบเวลาเนี่ยจะมีการอภิปรายค้นหาด้วยตัวเองมากนะคะแล้วก็ครูก็จะบรรยายเล็กน้อยนะคะเพื่อให้นักเรียนเข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะในชั้นเรียนก็จะมีการโต้แย้งและหาทางออกอย่างเสรีนะคะคือมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างครูกับนักเรียนอะไรอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
นักเรียนก็จะได้ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นปรัชญาที่เหมาะสมกับแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยในเรื่องของการเมืองการปกครองเศรษฐกิจหรือรวมไปถึงผู้นำของประเทศเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ ใช่
ก็ไม่เป็นเรื่องผิดและไม่เป็นเรื่องแปลกเลยนะคะที่ว่า จอห์นดิวอี้นะคะที่จะคิดค้นปรัชญาสร้างสรรค์สังคมใหม่เพื่อให้คนในสังคมนั้นเนี่ย อยู่ในสังคมนั้นได้อย่างเหมาะสม
มีความสุขอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นปรัชญาทางการศึกษาอีกปรัชญาหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็สามารถนำมาปรับและก็บูรณาการใช้ได้ในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีก็ขอขอบคุณศาสตราจารย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พักสักครู่นะคะท่านผู้ชมแล้วมาติดตามกันต่อค่ะ